เฮ้ยไอ้โจ๊ก มึงทำอะไรตรงนี้วะ
รถ
รถ โอ้โห
รถเบนซ์ อี สามร้อย สีดำ
เฮ้ย โดมึงฟังแค่นี้มึงรู้เลยเหรอวะเนี่ย
คนขับเป็นผู้หญิงผมยาว
เฮ้ย มันฟังออกด้วยเหรอวะว่าคนขับเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะแถมยังรู้อีกด้วยว่าผู้หญิงผมยาวอ่ะโอ้ยโจ๊กมึงนี่สมกับเป็นเจ้าของฉายาแหลมแคลเซียมจริงๆเลยวะโอ้
ป้ายทะเบียนรถ กล สี่ห้าหกเจ็ด เชียงราย
ปาติโทโอ้ยโจ๊กมึงนี่สุดยอดเลยว่ะไม่เสียแรงเลยที่มึงเป็นเพื่อนกูเนี่ยโอ้สุดยอดมากเลยโจ๊ก
มันเพิ่งขับรถทับกูแล้วหนีไปเมื่อกี้เนี่ย มึงช่วยเรียกรถรวยมาให้กูหน่อย
ฮะ อ้าวตุยแล้วกูนึกว่ามึงเก่งโอ้ที่แท้มึงโดนรถทับนี่เองโอ้ตุยแล้ว
ช่วยโทรเรียกหน่อยเลยสิว่าเร็วๆ
เออโอเคโอเค แป๊บนึงนะ เบอร์อะไรวะ ฮัลโหลครับเออพอดีโจ๊กครับมันโดนรถทับครับ สั่ง เค เอฟ ซี เหรออ๋อไม่ใช่ไม่เอาโทษทีครับโทษทีเฮ้ยเบอร์อะไรวะ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
อ๋อเออ โจ๊กมันโดนรถชนครับครับครับได้ครับไอ้ไอ้โจ๊กไงโจ๊กอะไอ้แหลมแคลเซียมอะ โอ้ยไอ้โจ๊กไงโจ๊กไอ้เราก็นึกว่าเก่งที่ไหนได้ที่แท้โดนรถทับนี่เองโอ้ป่านนี้ไม่รู้เป็นไงบ้างโทรไปหาหมอสุดท้ายไปสั่ง เค เอฟ ซี เฉยเลยโอ้อะไรวะเฮ้ยซินโอ้ เฮ้ย กูขอยืมตังค์มึงอีกสองร้อยได้ไหมวะซิน
ครั้งที่แล้วที่มึงยืมกูไปห้าร้อยอ่ะมึงยังไม่ได้คืนเลยนะ
โอ้ซิน มึงให้กูยืมก่อนสองร้อยได้ไหมวะแล้วกูค่อยคืนให้มึงทีเดียวเลย
คืนยอดเก่ามาก่อนแล้วค่อยยืมยอดใหม่ไม่งั้นกูไม่ให้ยืม
โอ้ซินกูก็ไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ได้บอกว่าไม่คืนมึงซะหน่อยไม่ได้เป็นคนแบบนั้นกูให้มึงทีเดียวเลยนะโอ้ อ่ะก็ได้ก็ได้กูคืนยอดเก่าให้มึงก่อนก็ได้ เท่าไหร่นะ
ห้าร้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าโอเคห้าร้อยพอดีอ่ะนี่
อืมโอเค อันนี้สองร้อยที่มึงจะยืม
<laughs> คือ ตอนนี้กู แค่สองร้อยมันไม่พอสำหรับกูแล้วอะกูขอเป็นเจ็ดร้อยแล้วกันนะ
เจ็ดร้อยนะ
ใช่
อันนี้เจ็ดร้อย
เออ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะเว้ย
โอเคทีนี้มึงก็ติดกูพันสองนะ
ฮะ พันสองเฮ้ยมันกลายเป็นพันสองได้ไงกูยืมมาแค่เจ็ดร้อยเอง
ก็ห้าร้อยรอบก่อนบวกกับเจ็ดร้อยที่มึงยืมเมื่อกี้มันก็ต้องเป็นพันสองไม่ใช่หรอ
อะไรของมึงเนี่ยห้าร้อยครั้งก่อนกูก็คืนมึงไปเมื่อกี้นี้แล้วไงห้าร้อยอ่ะ
คืนให้แล้วเหรอไหนเงินอ่ะ
เดี๋ยวนะ มึงทำให้กูสับสนมึงทำให้กูงงไปหมดแล้วอ่างั้นเอางี้ โอเคเดี๋ยวกูคืนให้มึงก่อนเลยห้าร้อยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่านี่นะห้าร้อย
โอเค ทีนี้มึงก็ติดกูอีกเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย อ๋อเจ็ดร้อยโอเคเดี๋ยวกูคืนให้มึง
อืม
จะได้เคลียร์ไงง่ายๆโอ้ไม่งั้นงงพูดนู่นนั่นนี่งงไปหมดแล้วกูเนี่ยสับสนตั้งแต่โจไอ้แหลมแคลเซียมแล้ว
อ่ะ
เออนึกว่าเก่งไงโดนรถทับ เออโทรไปโรงพยาบาลอ่ะโทรหา เค เอฟ ซี อีกโอ้
โอเค
โอเคงั้นหนึ่งพันสองร้อยนี้กูขอยืมแล้วกันนะ
อืมกูให้ยืม
โอเค
ทีนี้มึงก็ติดกูทั้งหมด สองพันสี่ร้อย นะ
ฮะ สองพันสี่อะไรอีกวะ
ก็ที่แรกที่คิดกันไงมึงติดกูพันสองใช่ไหมล่ะแล้วตอนนี้มึงก็ยืมกูอีกพันสองทั้งหมดมันก็เป็น สองพันสี่ร้อย ไง
โอ้พันสองเมื่อกี้กูคืนมึงไปแล้วไงจำไม่ได้หรือไงเนี่ย
คืนแล้วงั้นเหรอแล้วไหนอะเงินอะ อ่าถ้ามึงไม่เก็ตอะงั้นเราลองมาคิดกันดูใหม่อีกทีไหมล่ะ
เออโอเคคิดกันใหม่ก็ได้อ่ะมึงเอาคืนไปก่อนเลยนะหนึ่งพันสองร้อยโอเคไหม
อืมโอเค ทีนี้มึงก็ยังติดกูอยู่อีกพันสอง
พันสองใช่ไหมแป๊บนึง
อืม
โอ้ วุ่นวายมากเลยชีวิต อ่ะนี่นะพันสองตอนนี้เราไม่มีอะไรติดค้างแล้วถูกไหมไม่มีอะไรแล้วนะเคลียร์ทุกอย่างโอเคเปล่า
อ่ะถูกต้อง
เออ
เออก็แต่มึงอยากยืมเงินกูอีกเปล่า
ยืมบ้ายืมบอเลยล่ะถึงกูยืมต่ออ่ะกูคงได้ขายบ้านขายรถขายทุกอย่างขายที่ดินขายทุกอย่างทุกสิ่งในชีวิตกูอ่ะโอ้อะไรเนี่ยมึงอย่าไปให้ใครยืมแบบนี้อีกนะเดี๋ยวชีวิตมึงจะสั้น โอ้ไอ้นี่ ตั้งแต่โจ๊กละสั่ง เค เอฟ ซีโอ้
ทำไมชีวิตกูต้องสั้นด้วย